Good evening ครับ เจอกันดึกๆอย่างนี้นะฮะ ผมเคยพูดถึงคำว่า like ไป2เวอร์ชันและ2 part นะฮะ ซึ่งนั่นคือการแสดงความรู้สึกว่าชอบอะไรบางอย่าง แล้วก็หาคำที่มีความหมายเหมือนคำว่า like มาให้ดู ให้เลือกใช้เอา เพื่อหลีกเลี่ยงความซ้ำซากว่างั้นนะพวกสำนวนต่างๆ ทีนี้วันนี้เนี่ยจะมาเป็นแบบพิเศษนิดนึง คือเป็นประโยคที่ใช้บอกว่าผมชอบคุณ ฉันชอบเธออะไรเงี้ยนะฮะ เน้นว่าคือเป็นความชอบระหว่างบุคคลต่อบุคคลนะฮะ หรือพูดง่ายๆว่าเหมือนมาสอนให้หนุ่มจีบสาวว่างั้นเถอะ ประโยคสอนจีบสาวอะหรือแม้จะเอาสาวไปจีบหนุ่มก็ได้นะ สมัยนี้นะผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนก็เยอะแยะไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเราเอาประโยคนี้ไปใช้ได้ มันจะฟังดูไฮโซ ฟังดูเป็นสายฝอคือไม่ใช่แค่ I like you I like you อยู่แค่นี้นะ ฉันชอบเธอมันซ้ำๆซากๆนะ มีวิธีการพูดที่มันหลากหลายเก๋ไก๋อยู่อีกหลายประโยค เดี๋ยววันนี้ให้ดูสัก5ประโยคนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ แทนที่คุณจะบอกใครว่าฉันชอบคุณมากเลยเนี่ย I like you very much ซึ่งมันซ้ำซากเนี่ย เราก็สามารถใช้ประโยคแทนอื่นๆได้ อย่างประโยคแรกก็คือ I'm crazy about you I'm crazy about you นะ crazy ปกติแปลว่าคลั่งไคล้บ้าคลั่งนะ I'm crazy about you ให้ใช้บทเชื่อมด้วย about นะฮะโอเคนะนี่ประโยคแรก I'm crazy about you แปลเป็นไทยก็คือฉันคลั่งไคล้เธอมากเลยนะประมาณนั้นนะแทนคำว่า I like you very much ได้ อันที่สอง I've got feelings for you I've got feelings for you นะ feeling เติม s ด้วย มีความรู้สึกหลายอย่าง I've got feelings for you ฉันก็คือมันจริงๆต้องบอกว่ามันแปลเท่ากับ I like you very much ฉันชอบคุณมากทุกๆประโยคนะฮะ เพียงแต่ว่าถ้าแปลตรงตัวมันก็แปลได้ประมาณว่า ฉันมีความรู้สึกหลากหลายหลายอย่างให้เธอ I've got feelings for you ก็ไม่ต้องแปลขนาดนั้น แต่ผมแปลไว้เป็นความรู้เฉยๆนะอันต่อไป I care deeply about you I care deeply about you care ก็คือใส่ใจสนใจ I care deeply about you ฉันใส่ใจเธออย่างลึกซึ้งมาก deeply คืออย่างลึกซึ้งนะฮะ ซึ่งไม่ต้องแปลขนาดนั้นก็ได้ ก็คือเท่ากับ I like you very much I care deeply about you อ่านต่อไปนะ I adore you อันนี้สั้นๆเลยง่ายๆนะจำง่ายๆ I adore you ฉันชื่นชม ฉันแบบว่านิยมยกย่องในตัวเธอมากนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นในเชิงชู้สาวหน่อยหนึ่งก็จะมาแบบว่าชอบเธอมากๆเลยเหมือนกัน I adore you นะโอเคสี่ประโยคเนาะ ประโยคสุดท้ายเนี่ยมันจะออกแนว Erotic นิดๆ erotic คืออะไร คือเป็นเรื่องของความรักคล้ายๆโรแมนติก แต่มันทำไม มันออกแนวมีความแบบทะลึ่งนิดๆนะฮะ ออกแนว 18 บวกนิดนึงนะประโยคนี้คือ you turn me on นะ you turn me on หรือ you have turned me on ก็ได้นะ เน้นเอา ถ้าจะใช้ have turned ก็คือได้เกิดขึ้นแล้วนะฮะแล้วยังเกิดอยู่อย่างเงี้ยนะ you have turned me on แต่พูดปกติก็คือ you turn me on นะฮะ ปกติ turn on เนี่ยมันใช้กับไฟ ใช้กับเครื่องยนต์กลไก มันมีความหมายแปลว่าเปิด turn on the radio, turn on the television, turn on the light ใช่ไหมฮะ เปิดไฟ เปิดอะไรเงี้ยนะฮะ <coughs> โอเค sorry ซึ่งในกรณี you turn me on มันไม่ได้แปลว่าเธอเปิดฉันไม่ใช่นะ แต่คือเธอทำให้ฉันรู้สึกแบบยังไงเดียกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่ามีชีวิตชีวาแบบให้รู้สึกแบบแหมมันออกแนวแบบนะขนลุกขนพองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเสียวซ่านบอกไม่ถูกเลยนะ you turn me on นะมันเป็นออกแนวแบบทำให้ฉันรู้สึกไปในเชิงนั้นนะฮะก็ประมาณนั้นเอาโอเค นี่คือประโยคที่หลีกเลี่ยงการพูด I like you ฉันชอบเธอนะผมเอามาแนะนำดู 5 ประโยคเอาไปลองใช้ดูนะฮะ ใครสนใจชอบประโยคไหนก็เอาใช้ดู ใช้จีบฝรั่งได้นะฮะ โอเค ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะฮะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ไปนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยครับ Thank you very much for watching and following. See you again next time.